สอนวิชาอื่นนะครับแต่เป็นนักมวยมาก่อน ก็เป็นครูที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟนะครับเป็นนักมวยมุมแดง
Okay, ladies and gentlemen, on to our third bout of the evening, and it's our female bout. Coming into the ring in the red corner, LADYKUNG CHOR KWANGWAN.
ครับ เลดี้กุ้งทองกวานก็เป็นครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะครับเป็นครูครับ
And coming into the ring in the blue corner, Gifsy Sithanom.
ส่วนนักมวยมุมน้ำเงินครับกิฟซี่นะครับ สิทธิ์ถนอมนะครับก็เป็นครูเหมือนกันครับเป็นครูและเป็นนักมวยด้วยสอนที่โรงเรียนกวดวิชาบ้านครูตู่นะครับเป็นนักมวยมุมน้ำเงินนะครับวันนี้ครูกับครูมาเจอกันครับในชั้นเชิงมวยไทยดูนะว่าใครจะแน่กว่ากัน เป็นครูที่ ชื่นชอบในศิลปะมวยไทยครับฝึกมวยไทยแล้วก็เป็นนักมวยอาชีพเป็นครูนะครับคนหนึ่งเป็นครูเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อีกคนหนึ่งเป็นครูโรงเรียนกวดวิชาบ้านครูตู่นะครับก็ทั้งคู่ก็จะมาโชว์ชั้นเชิงในศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้เราดู
Okay, ladies and gentlemen, I've just been informed that both these girls, as well as being Muay Thai fighters, are also school teachers.
อันมวยไทยนั้นยิ่งยงมีพิษสงอยู่รอบตัวกายใจไม่ขาดตัวตัวต่อตัวใจต่อใจใครจะหักหานสู้ย่อมต้องรู้ฤทธิ์มวยไทย ทั่วร่างสารพางกายล้วนใช้ได้ดังเป็นเช่นสตรา มาเท้าและเข่าศอกเหลี่ยมในนอกออกซ้ายขวาทุ่มทับจับหักคาใจหานกล้าว่ายอดคนมีพิษทั่วสารพางตลอดร่างรูขุมขนหากสู้คนต่อคนประกาศท้าทั่วฟ้าดิน ครับคู่นี้ชกกัน3ยกนะครับ3ยกนะครับยกละ2นาทีพัก2นาทีตามกติกามวยหญิงครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับคุณผาดน้อยวรวุฒินะครับนักมวยดังในอดีตของเราครับ ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่และก็กรรมการผู้ชี้ขาดด้วยครับ
Okay, ladies and gentlemen, this is our third bout of the evening. In the red corner, we have LADYKUNG CHOR KWANGWAN, and in the blue corner, we have Gifsy Sithanom.
ครับคุณผาดน้อยนี้นะครับเป็นนักมวยดังในอดีตในหมูแข้งทองนะครับตอนนี้คุณเป็นผู้ตัดสินนะครับตัดสินเฉพาะมวยหญิงครับอาชีพนะครับมวยหญิงโดยเฉพาะยกที่หนึ่ง
Round one. The right hand kick there from LADYKUNG.
Yeah, good right kicks there from Lady Kung in the red corner. Again, it's that famous right kick to the body, doing the damage.
หมดยกที่หนึ่ง
End of round one.
มาเลยครับน้องบิวครับสัญญาณเตือนว่ายกที่สอง ตอนนี้สูงยาวเข่าดีครับถ้าเป็นนักมวยก็ใช้เข่าตลอด ครับผ่านไปแล้วครับยกแรกการชกของมวยหญิงคู่พิเศษของเราครับคุณครูทั้งคู่นะครับ เลดี้กุ้งชอกวานครับนักมวยมุมแดงกับกิฟซี่สิทธิ์ถนอมนักมวยมุมน้ำเงินครับเป็นครูนะครับ พิสมัยในศิลปะมวยไทยเราก็มาฝึกก็เป็นนักมวยเก่ามาก่อนครับแต่ออกเป็นเจ้าเนื้อนะครับนักมวยมุมแดงก็ออกจัดไปหน่อยนะครับเลดี้กุ้งนะครับเพราะว่ากินดีอยู่ดีครับ กิฟซี่ก็ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงแล้วแต่ว่าก็ เนื้อผอมมานิดนึงนะครับแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับ54 กิโลกรัมในรุ่นแบนตัมเวท ก็ทั้งคู่นี้ก็เป็นคุณครูนะครับวันนี้คุณครูมาชกมวยนะครับก็ถือว่าศิลปะมวยไทยเราแพร่หลายไปทั่วทุกวงการแล้วครับตอนนี้ พี่เลี้ยงออก
Okay, second out.
มวยคู่นี้ชกแค่3ยกนะครับเราครูจะไปสอนนักเรียนไม่ได้นะครับยกที่2
Round two. A tremendous right kick to the body there from Lady Kung. Good hands as well from Lady Kung.
ขวาตายซ้ายสลบครับ นี่เกมนักมวย
Lady Kung doing all the pressing and the damage. Yeah, great right hands there and right kicks.
จบยกที่2
And round two.
พักมาแล้วน้องใบเตยครับถือป้ายยกที่3 ครับก็ผ่านไปครับ2ยกการชกของเลดี้กุ้งชอกหวานครับคุณครูโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์นะครับฝ่ายแดงกับกิฟซี่สิทธนอมนะครับคุณครูโรงเรียนกวดวิชาคุณตู่ครูตู่นะครับก็ถือว่าเป็นครูทั้งคู่นะครับชกกันในสมศักดิ์ศรีความเป็นครูนะครับก็เป็นนักมวยเก่า เลดี้กุ้งมีความหนักหน่วงรุนแรงกว่านะครับ ส่วน กิฟซี่นั้นก็เจอหมัดเข้าไปครับจมูกโด่งๆที่สวยเลยก็บี้ไปนิดนึงนะครับ ก็พยายามปิดป้องใบหน้าบอกไว้ว่าอย่าให้เลดี้กุ้งต่อยหน้าครับเดี๋ยวจะเสียโฉมเดี๋ยวจะสอนนักเรียนไม่ได้ แต่ใจสู้ครับใจยังสู้อยู่ ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของครูนะครับก็สู้กันอีกยกครับยกที่3จะเป็นยกสุดท้ายนะครับ หลังจากที่3ยก พี่เลี้ยงออก
Okay, seconds out.
ครูกุ้งใส่ฟันยางแล้วฟันยางหาย เอารองเท้ายางใส่ก่อนก็ได้ ยกที่3ยกสุดท้าย
Good attack there from Lady Kung.
หมดยกที่3ยกสุดท้าย
End of the third and final round.
ครับมวยคู่นี้ก็ถือว่าสนุกครับ ใจสู้ทั้งคู่นะครับถือว่าเป็นครูนะครับก็เป็นผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะมวยไทยของเรา สู้กันบนเวทีนะครับ ครับกรรมการหันไปชูมือให้นักมวยมุมแดงครับเลดี้กุ้งชอกวานเป็นผู้ชนะครับ ด้วยเกียรตินักมวย
In the red corner, Lady Kung Chor Kang Kwan.
ของเรานะ ครับ ขอเชิญคุณรัศมีพงษ์มนตรีนะครับจากบริษัทวินดี้ทาวเวลนะครับจะเป็นผู้มอบเกียรติบัตรให้กับนักมวยทั้งคู่ครับขอเรียนเชิญคุณรัศมีพงษ์มนตรีครับ
And to present the certificates, we have Kun Rasami Pongmontri from 1D Travel.
มอบไปทั้งคู่นะครับ ครับเชิญมอบเลยครับคุณรัศมีครับ ครับมอบให้มุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินครับ ครับแล้วถ่ายรูปนะครับขอความกรุณาครับถ่ายรูปตรงกลางหน่อยครับยืนตรงกลางนักมวยหน่อยครับถ่ายรูปยืนตรงกลางครับ ครับก็ขอขอบพระคุณคุณรัศมีพงษ์มนตรีครับจากบริษัทวินนี่ทาวเวลนะครับเป็นอย่างสูงครับที่กรุณาให้เกียรติกับเวทีมวยของเราครับ
Again, thank you to Kun Rasami.